สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ต้อยจะพามาแกงส้ม แกงส้มไอ้อะไรมันนกอีกแล้วนะคะ มีเห็ดใส่ด้วย มีเห็ดโคน2 ดอกยายต้อยต้มแช่ช่องฟรีซไว้นะคะ พริกแกงก็ไม่มีอะไรมาก มีตะไคร้กระชายเหลือง หอมแดงนะคะ เกลือกะปินะคะ และก็ต้มปลาแกะเอาเนื้อโขกใส่จะได้อร่อยนะคะ มีหัวปลาด้วยค่ะ มีรสดีน้ำตาลนิดหน่อย น้ำปลา มะขามเปียก วันนี้ผักก็ไม่มีอะไรมาก มีใบชะพูนะคะ แล้วก็ใบตำลึงนะคะ นิดหน่อยไม่มีผัก กาดแล้ง เราใส่พริกแกงกันเลยนะคะ เดือดแล้วเราก็ใส่หัวปลาไปเลย แล้วปล่อยให้เดือดอีกทีนะคะ ใส่รสดีน้ำตาลนะคะ เอารสชาติที่เราชอบนะคะ สูตรใครสูตรมัน ใส่น้ำมะขามเปียก น้ำปลานะคะ ชิมแล้วอร่อยแล้วนะคะ ใส่ผักใบชะพู ใบตำลึงนิดหน่อย ชะอมไม่มีผักบุ้งไม่มีใส่ แต่อร่อยนะคะ แกงส้มมันนก ใส่หัวปลาอร่อยอร่อยเสร็จแล้วนะคะไปกินกับต้อยนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ อะไรก็ไม่พ้นแกงพ้นต้มพ้นยำนะคะ พ้นตำ อร่อยอร่อย น่ากินไหมคะ แกงส้มมันนกภาคกลางนะคะ อร่อยอร่อย กินด้วยกันนะคะทุกคน เคยกินไหมคะ แกงส้มมันนกมันแซงภาคอีสานเรียกมันแซงนะคะ ไม่รู้เขาเรียกอย่างนั้นหรือเปล่า อร่อยอร่อย แกงส้มมันนกเสร็จแล้วนะคะ อร่อยอร่อยแซ่บๆมากินกับต้อยนะคะ ใส่หัวปลาด้วยอร่อยอร่อย แกงส้มมันนก อร่อยอร่อยมากินด้วยกันนะคะทุกคนไม่มีใบชะพูใส่กับผักบุ้งไม่มีใส่นะคะ ใส่ใบชะพูกับ ตำลึงนิดหน่อยอร่อยอร่อยมากินด้วยกันนะคะทุกคน อะไรก็ไม่พ้นแกงพ้นต้มพ้นยำนะคะ พ้นตำ อร่อยอร่อย น่ากินไหมคะ แกงส้มมันนกภาคกลางนะคะ อร่อยอร่อย กินด้วยกันนะคะทุกคน เคยกินไหมคะ แกงส้มมันนกมันแซงภาคอีสานเรียกมันแซงนะคะ ไม่รู้เขาเรียกอย่างนั้นหรือเปล่า อร่อยอร่อย